Gepao สีแดงเลือดนกอีมูลายมังกรตัน สวยจังเลยอ่ะ ก่อนจัดแสดงนิทรรศการ ขอลองใส่หน่อยละกันนะคะ ดูน่าจะเหมาะกับเราอยู่ ไปลองดีกว่า
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像
บอกความจริง บอกความจริง
มาอีกแล้วเดี๋ยวคนละเรื่องนะคนละเรื่อง
อ้าวเหรอ อ๋อ
เทคเอาใหม่1 2 3
อ๋อ Gepao เมลัย
ฮะ
เธอเอาชุด Gepao นี้มาใส่ได้ยังไง
แล้วทำไมถึงใส่ไม่ได้ล่ะคะ
ชุด Gepao นี้มันมีความลับคนที่จะใส่ได้จะต้องเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืน มีปานแดงที่เอวด้านซ้ายพาดมาถึงหัวไหล่ด้านขวา
เอวด้านซ้าย
และต้องเป็นปานแดงสีแดงละเลื่อเหมือนกับกุหลาบแรกแย้มบนยอดเขาเทียนซานเท่านั้น ที่สำคัญ
เอ๊ะเดี๋ยวนะยอดเขาเทียนซาน
ใช่
มีกุหลาบด้วย
มันไปขึ้นอยู่ที่ยอดเขา
อ๋อเหรอโอเค
ที่สำคัญจะต้องมีอายุครบ12 ปีเมื่อวันที่12 เดือน 12 ปี 2012
เดี๋ยว ขอคิดเลขก่อน อ๋อ อายุเราทั้งหมดคือฉัน
แต่หน้าเธอเกินอายุมากเลยนะ หน้าเธอเกิน12มาก
ลืมรักษาลืมไปนวดหน้าอยู่ 2-3 คอร์ส
เธอบอกว่าเธอมีคุณสมบัติครบทุกอย่าง
ใช
แล้วเธอใส่ชุด
่
Gepao นี้ด้วย Gepao สีแดงเลือดนกอีมูลายมังกรตัน เธอจะต้องไขความลับนี้ได้
ความลับ Gepao นี่มีความลับใช่ไหม ความลับที่เราต้องไขใช่ไหม รู้สึกแล้ว
ฮะ
รู้สึกว่ ไขได้แน่ๆ
รู้สึก เธอเข้าห้องน้ำไหม
ก็รู้สึกว่าไขได้
เอาความรู้สึกว่าไขความลับได้
มาตามมาดูกันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไขยังไง
ความลับของการหาจังหวะซื้อและขายของนักลงทุน VI ที่ซ่อนไว้ในกี่เพ้าชุดนี้ก็คือ มาดูอันแรก หลักการซื้อหุ้นแบบ VI เวลาที่ซื้อหุ้นของ VI ก็คือเมื่อเขานั้นพบหุ้นที่มีมูลค่าที่แท้จริง สูงกว่าราคาหุ้นในตลาดมากๆ โดยทั่วไปน่าจะไม่น้อยกว่า 20-30% และความแตกต่างนี้เราจะเรียกว่า margin of safety ซึ่งเหล่า VI นั้นเชื่อว่าจะเป็นส่วนที่เผื่อเอาไว้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด หรือมีอะไรผิดพลาด โดยหุ้นที่ซื้อที่มี margin of safety สูงๆ ก็จะสามารถรักษามูลค่าของมันไว้ได้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหุ้นนั้นตกลงไปจากราคาที่ซื้อ เราก็สามารถถือยาวๆได้ และในที่สุดมันก็จะฟื้นตัวกลับมาได้ ตามมูลค่าที่แท้จริงของตัวมันเอง นั่นก็คือหลักการซื้อหุ้นของ VI มาดูกันต่อสำหรับหลักการขายหุ้นแบบ VI ที่ถูกซ่อนไว้ในกี่เพ้าสีเลือดนกอีมู ลายมังกรตันกันบ้าง 1. กิจการหรือหุ้นที่ซื้อมานั้น ตนเองวิเคราะห์ผิดพลาด เนื่องจากข้อมูลใหม่ที่ได้รับรู้มา 2. พื้นฐานของกิจการเปลี่ยนไป เนื่องมาจากเหตุผลต่างๆ ที่คาดไม่ถึง 3. ราคาหุ้นขึ้นไปเกินมูลค่าพื้นฐานที่คิดไว้ตั้งแต่ต้น 4. มีหุ้นตัวอื่นที่น่าสนใจและมี margin of safety สูงกว่ามากๆ และเราไม่มีเงินสดในมือเหลือเพื่อไปซื้อตัวอื่นแล้ว 5. ภาวะเศรษฐกิจ การเมืองและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปมาก จนทำลายพื้นฐานของกิจการ นี่เองคือคำตอบของเพลงที่ร้องว่า
กี่เผานี่มีความลับใช่ไหม กี่เผามาใจดวงนี้ใช่ไหม
นี่แหละค่ะ คือความลับของกี่เพ้าที่แอบซ่อนหนทางการลงทุนแบบ VI ที่วันนี้ได้มาเปิดเผยแล้ว